บาดนี้ต้องออกมาลำได้บาดนี้เด้
เอาไปลำ
เอาแล้วแต่เจ้าสิว่า
เปิดผ้ากั้งก่อนบ่
เปิดผ้ากั้ง
มีเปิดผ้ากั้งให้บ่ หมอลำบ้านตาแหลวนี่
เปิดผ้ากั้งเห็นพ่อแม่มาฟังเลย
บาดนี้
น้องหัวล้มดวงดอกมาถึงนี่แล้ว
ไปไม่รอดเลยบาดนี้ นั่งบาดเขานั่งเต็มหมดที่
หลงฮักเมียเขา
คันลาวบ่ลำบ่ได้ก็บ่ซื้อเหล้ากิน
แก้มใหม่ๆ สนใจทั้งคน บาดในยามมันจนต้องแก้ อันนี้
เอาลำกันนี่
เอา
เว้าก่อนบ่
สาธุ ย่อมือใส่เกล้ากบขาบเพิ่น เอา
ออกบ่บาง บ่ลูก
แก้มใหม่ๆ สนใจทุกคน บาดนี้จนใจแล้ว แนวใดก็ตามซ่าง บาดนี้ขอสิฮ้องลำไปห่างกายชีวิต ไปหาโจต้นได้
บักล้วนจังได๋แต่เพลงวันนี้นี่
บาดนี้เด้อ
ย้อนเสียงนี่
มื้อนี้ออกมานี่ ต้องสิบรรยายให้อันทางยาคูบาง
Yes.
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 Very good.
โอ้ yes เดี๋ยวอีกพ่อเฒ่านี่
แก้มใหม่ๆ สนใจทางใด
ว่าเรา
แก้มใหม่ๆ สนใจทางใด สนใจแล้ว แนวใดก็ตามซ่าง วางบ่ได้ จิตใจเจ้าอยู่ดี
English. Yes.
ขอแต่อยู่ดีมีแฮงแข็งครอบ ตัวนี้นะ
Yes.
บาดนี้ก็ต้องอวยพรขึ้นได้บาดนี้ อวยพรไปก่อนได้ อวยพรแล้วบาดนี้ อ้าว สะเวินใจ สะเวินได้บาดนี้
Yes. เอาก็เอาดีกว่าหลาน
สะเวินใจ
เอาอยู่
สะเวินใจได้บาดนี้
อีลุง เอาว่าสะเวินใจกะ
บาดนี้ต้องออกมาลำได้บาดนี้
เอาไปลำ
เอาแล้วแต่เจ้าสิว่า
เปิดผ้ากั้งก่อนบ่
เปิดผ้ากั้ง
มีเปิดผ้ากั้งให้บ่ หมอลำบ้านตาแหลวนี่
เปิดผ้ากั้งเห็นพ่อแม่มาฟังเลย
บาดนี้ต้องเปิดผ้ากั้งออกสว่างในตา อ้าว พญาต้องมี ฮักกันหมดสิ้น
เออ
จิตใจเจ้าแนวใดก็ตามซ่าง วางบ่ได้ ใจเจ้าอยู่ทุกแนว อันนี้ได๋
Yes.
แต่ว่าความฮักความแพงระหว่างสอง
Very good.
เอาโยม
Sorry.
แต่ว่า
Sorry, very good.
ต้องอัดไปห่างกายชีวิตเฮา ลำไปโลด เฮา โอ้ เฮาบ่จักลำนะ แข้วบ่ออกหมดเลย แข้วออก เฮาจะค่อยแลยาบาง
แข้วบ่ออกหมด
หมดแล้วนี่ เห็นไหม
โอ้ย
ลำบ่ได้แล้วค่อย
มากูลำซะ
เอาลำต่อ ลำต่อ โอ้ย
กูยอม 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 มา
โอ้ย ฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องเฮา
เอาแบบห้าวๆ แหน่ พ่อแม่ออกเขาก็เบิ่งอยู่นี่เนาะ
เห็นหน้าสาวน้ำลายเหี่ยได้ละนาง
ไหลเฮแล้วบ่หาว่าไหลเฮแล้ว
เอาเลย กูลำ มึงดูอันเว้านะ มึงดู เน้นบาง มาตอนนั้นพอเราจะเอิ้นยาคูบางไหน
เจ้าลำก่อนนะ
นั่นแหละ มาตอบกันเลย มันก็ลืมเลย
ตอบแล้วน้ำลายเฮ
เอ้า ของก่อนลำ
เออ ก่อนลำ ก่อนลำ
เมื่อยอีกแล้ว
แล้วน้ำลายเฮ
อย่าอีกแล้ว อย่าอีกแล้ว กูสิเฮ็ดหยัง ขึ้นต้นใหม่บ่
เอาตัวใหม่กูบอก
เออ ตัวใหม่ ตัวใหม่ เออ
เอากู ขึ้นต้นใหม่เนาะ
เออ เอาตัวใหม่ก็ได้ เอา
โอ้ย มันตอบเลย มันลืมหมดเลยนี่
น้ำลายเฮ มันคาได้ น้ำลายเฮ
นั่นแหละ เว้านะ
เอาใหม่ เอาใหม่
ลำไปพอตอบลืมเลยนี่
เอาใหม่ เอาใหม่
Yes, very good. Yes, if you have
เอาใหม่บาดนี้
Thank you very much.
เอาใหม่บาดนี้ เอาใหม่
Thank you very much แล้ว เอาเลย เอาเลย
เอาใหม่
Speak English.
ยาคูเพิ่นเลยได้
โอ้ย ฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องหลาย
เออ นั่นเด้ บักห่ามึง
มาเสียดายอ้ายเฒ่าก่อนเด้ละนะ
ถืกต้องอันนี้ เออ ถืก
แล้วบาดนี้เห็นลูกสาวสำเล็กเด้อสำน้อย น้ำไหลย้อย
ไล่ทั้งตัวนี้พอ
อยู่บ่เซา อยู่บ่เซา ไอ้โอ้ยฮะโอ้ยละนาง
อ้าว กองขึ้นบาดนี้
อาดนี้นางเอ๋ยนาง ฟังเด้อฝูงพี่น้อง หัวลมดวงดอกมาถึงนี่แล้ว
ชุดเลย
อยู่ไปเลยว่ะ ฝนตกค่ำยามใด คอยจะดีลืม
โอ้ย บ่เล่า
ลืมเลยก่อน ฟังโย 20 กว่าปีเนาะ
เออ
บ่ได้
เด้อ อันเณร
ตลอดตาย
พ่อเฒ่า ตะกี้ลำนี่ โอ้ย สิฆ่าบ่
ไหลล่องๆ เลยเนาะ
ไหลล่องๆ แล้ว
เออ
เบิ่ง เบิ่ง คิดอีกก่อน
ก็ล่องจนตายเนาะเฮ้ยเนาะ เบิ่ง
บ่ล่องก็ตาย
จนตาย ตาพงก็ตาย
เบิ่ง
มีจักกลอนลำบ่เฒ่าลำนี่
บักเสี่ยวพงก็ตาย บักเสี่ยวพงก็ตายนี่
เอาตัวมันคักๆ เลยพ่อเฒ่า
ไม่ได้
เออ นั่นแหละ เบิ่ง คิดอีกก่อน
จับสากเลยสิ
บ้านนี้เข้าบ้านนี่นะบ่าว บ้านนี้เข้าบ้านนั่น
แสนเสียดายเมื่อได้ยินเขาว่า จดหมายแก้วตาส่งมาหาเมื่อวัน
เออ นี่คืออยู่
ซองสีส้มจากหน้าซองเขียนสาร เนื้อในนงคัน
สลับสากมานี่ โอ้ สลับสากเลยเนาะ
เวลาว่างเอาจอหมอขึ้นมาอ่าน ความเว้าหวานกะดอนางมาเว้าไว้ใช้ รักสลายแสนเสียดายรักเก่า คิดถึงเจ้าเศร้าโศกโศกา อ้ายผิดหวังแล้วหลั่งน้ำตา โอ้ วาสนาของอ้ายมันอับจน คนคืออ้ายได้ไปกะบ่จม จังว่าสมน้ำหน้า แต่เงินอ้ายบ่มี ทุกมื้อนี้มีตั้งแต่เอกา ยังบ่มีพันงา อยู่ใส่สมสอน
โอ้ มีวันตอม
เอาอันไหน เอาสารพลนะบัดนี้
เออ เอา
ไล่มันไปลูกเขย อย่าสมนึกเลยให้เสียเวลา ให้คนขี้เหล้าเมายา อย่าให้มาสายตาบ้านเรา เฝ้าสุดทรมาน เสียงคำประจานจากคุณนายเล็บแดง ทุกด้านเหมือนดังข่อยแก้ม พี่แสลมซ้ำในดวงใจ ไปเถิดลา ตามใจคนสา เอาหน้าให้แม่ทั้งเฒ่าแก่เพิ่นเว้า ตัวเจ้าอย่าลืมของ ให้แม่น้องหน้าใหญ่เท่าของเพน จากเศรษฐีเงินขัง อย่าห่วงหลังเท่าเด้อน้อ
จบ
Sorry, very good. Yes.
ขอบมกขอบใจหลายๆ บาดนี้
Thank you very much.
Thank you.
โซ
บ่ได้ ได้ คันจะได้น้อยหนึ่ง
เออ ต้องลองคอเนาะ
ต้องเขียนลางให้เพิ่นครั้งแรกนะ
เออ
แต่จะเพิ่นลงก่อน
อ๋อ คันนั้นเฮาไม่เมาเลย เฮาลำมันได้ ตะโลนนี่เป่าแคนเก่งได้ตะโลน
เก่งนะ
โอ้
นี่เพิ่นมาเป่า
หมอแคนเนี่ย หมอหลวด หมอแคนไหน
หมอแคนบ่
ข้อยหมอลำ
เออ จำหมอลำ อันนี้ก็หมอลำแม่นบ่
เออ นี่ก็หมอลำ
เออ <laughs> หมอลำมาเหี่ยวหมด
ถามนี่ออกมา ข้อยจะก้าวไป นักบาตรเขาเต็มหมดที่ ข้อยจะกลับมาลำ มาด้วยฮานไหน
เออ
ไปไม่รอดเลยบาดนี้ นักบาตรเขานั่งเต็มหมดที่
หลงฮักเมียเขา ถ้าเว้าอาย้านเขาได้ยิน
เออ หลงฮักเมียเขาอีกแล้ว ไปลุกๆ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว อ้าว ตอนนี้ก็ได้เบิ่งคลิปวิดีโอเนาะ พ่อแม่ออกเพิ่นได้ลำเฮอฟังเนาะ เออ เดี๋ยวมื้อหน้า เออ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮาสิมาเฮอเบิ่งภาพบรรยากาศไปเนาะ ตอนที่พ่อเฒ่าเพิ่นสิได้ลำเฮอฟังเนาะ มื้อหน้าพ่อแม่ออก เออ ได้เป็นแนวเลยกะมาติดตามรับชมเบิ่งนำเดียวเนาะ นี่พ่อเฒ่าลิน อายุเท่าไหร่
70 แล้ว
อายุ 70 เต็มๆ เลยแม่นบ่
เต็มเลย
70 เต็มเนาะ
เต็ม
พ่อเฒ่านี่
วันนี้นี่มีแต่
พ่อเฒ่า
66
อย่าฟ้าวเสีย อย่าฟ้าวเสีย มานี่ก่อน
67
เท่าไหร่อายุนะ
67
โอ้ เอา มึงเท่าไหร่
กู 70 บ่ได้ มึง 67
แม่น 68 มึง
68
โอ้
โอ้
ย
เบิ่งเขายาบาง
จักปีเจ้า จักปีเจ้านะ
68.
68 อันนั้นเด้ 70. 70. โอ้ ยังลำแจ๋วอยู่เนาะ โอ้ ยกโป้เลยนี่ ยกโป้เลย
Very good.
Very good.
Yes.
เอา ยืน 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 ยืนนำกันเบิ่งหา เอาเด้อ หนึ่ง สอง
ครูบา
ครูบา